สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาพักที่โรงแรมเบิร์กอัปตันเขาใหญ่นะคะ โรงแรมนี้จะอยู่ในเมอร์เวนพิกรีสอร์ทอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณล็อบบี้นะคะ พนักงานน่ารักมากสุภาพนะคะ แล้วก็บริเวณล็อบบี้นะคะ ก็จะมี welcome drink ให้บริการตัวเอง ห้องที่เราพักกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง Deluxe Corner นะคะ ซึ่งพนักงานก็อัปเกรดฟรีให้เรานะคะ จากห้อง Deluxe ธรรมดานะคะ ทีวีของที่นี่นะคะ จะเป็นสมาร์ททีวีเนาะ สามารถเข้าดู YouTube ได้นะคะ ม่านก็จะเป็นม่านไฟฟ้าทั้งหมด ของใช้ภายในห้องนะคะ ก็จะมีไม้แขวนเสื้อนะคะ ไดร์เป่าผม ไฟฉายนะคะ ที่วางกระเป๋า มีเสื้อคลุมให้สองตัวนะคะ มีตู้เซฟให้ ในห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ แต่ว่าตอนที่กล้วยอาบน้ำอะ น้ำอุ่นมันไม่ มันไม่อุ่นอะนะคะ ไม่รู้ว่ากล้วยเปิดไม่เป็นหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้นะคะ ซึ่งอ่างอาบน้ำเนี่ยก็จะสามารถเปิดคอนเน็กกับห้องนอนได้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในตอนเช้าเนาะ กล้วยตื่นมาตอนประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนี่แหละค่ะ ก็ออกไปสูดอากาศที่ระเบียง ซึ่งความโชคดีในวันที่กล้วยไปอ่ะ ก็คือช่วงนั้นนะฝนตกนะคะ ทั้งๆที่เป็นเมษาด้วยซ้ำเนาะ บรรยากาศภายในโรงแรมก็โอเคนะคะหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ ก็จะเป็นเวลาของการแช่อ่างของเรานะคะ ซึ่งน้ำก็ยังไม่อุ่นอยู่ดีนะ กล้วยก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็แช่ได้นะคะ ตีฟองนุ่มๆนะคะ อันนี้คุยกับสามีนะคะ ที่อยู่บริเวณห้องนอน จบกันแล้วนะคะ สำหรับทริปเขาใหญ่ สองวันหนึ่งคืนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย